สวัสดีครับ PC.แร้นซ์อุดรธานีครับ เมื่อนี้ก็ มามหาชัยครับ เมื่อวานนี่ก็มาจากใต้ครับมาจากหาดใหญ่ก็ได้มื้อนี้ก็ได้งานสั้นครับ ได้งานสั้นมา เพราะว่ามื้ออื่นที่ไปฉีด วัคซีนครับ ก็เลยต้องเรียนงานสั้นก็พักผ่อนหลายๆครับ มื้อนี้มาฮอดแต่เช้าครับ กันสวยมารถมันหลายครับ นี่ก็เช้าครับ ยังบ่เปิดอยู่ มาฮอดก็ประมาณตี 5ครับ ตี 5 10 นาทีครับผม มาฮอด ครับมืดครึ้มเลยถ้าสวยมานี่รถหลายครับ ถอยยาก ก็เลยต้องมาแต่เช้าครับสาขานี่แคบ รถมันสิหลายอย่างน้อยครับ ถ้าเรามองก็ มาแบบเช้าๆครับถ้าเรามองก็มาสวยครับแล้วแต่หน้างานครับ เพราะว่าหน้างานนี่ มองนี่มันอยากถอยยากจักหน่อยครับ เนี่ยเบิ่งมันแคบๆครับ มองนี่สิแคบมากเลย ปล่องเข้านี่ครับ น้อยๆ รถสิหลายตอนเช้าครับ ก็มียาก มีง่ายครับ มองยากก็ยากมองง่ายก็ง่าย มองนี่ก็ถือว่ายากอยู่ครับเพราะรถมันหลายถ้าปล่องเข้ามันแคบ การถอยเข้านี่ต้องเฮ็ดให้ไวๆนะครับ เพราะมันต้องแทงซ้ายเข้าครับ ตอนเช้ามานี่แทงซ้ายเข้า ตอนสวยมาก็บ่เป็นหยังครับ แล่นเข้ามาข้างในเลยมาม้วนเอาข้างในครับ ก็บ่ยากปานใดครับข้างในนี่ อันนี้ก็ มาฮอดสาขาแรกครับ ครับตอนนี้ก็สิถอยเข้าช่องเลนสี่ ครับ ถอยแล้วก็สิประมาณนี้ครับ ช่องถอยเข้าก็ประมาณนี้ครับ ก็แคบแหน่จักหน่อย ก็ถือว่าบ่เป็นหยังครับส่ำนี้ หม้องอื่นน่ะแคบกว่านี้ก็มีครับเนี่ยประมาณนี้ ถือว่าปกติครับ ก็ที่ยากเนี่ยก็ ไอ้ตอนเข้าห้างนะครับ เพราะว่ามันถอยบนถนนใหญ่ครับรถหลายๆต้องฟ้าวถอยไวๆครับเพราะรถมันติดหลาย ถ้าเข้ามาในห้างแล้วก็บ่มีปัญหาครับมันแคบแล้วก็ บ่เป็นหยังครับคอยถอยเอา ตอนนี้ก็ถ่า8 โมงครับถ้าพนักงานเพิ่นมาลงสินค้าให้ครับ นี่ก็มาฮอดสาขาที่2แล้วครับ ถ้าเขาลงให้ครับ อีกจักหน่อยหมดแล้วครับ ต่อไปก็เป็นสาขาสุดท้ายแล้วก็ไปเอาแบคฮอกลับครับมื้อนี้ นี่ครับสาขานี่ ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ พอจะได้ซื้อข้าว สาขาแรกบ่มีหม้องซื้อข้าวครับ ครับเดี๋ยวไปกินข้าว ครับตอนนี้ก็สาขาที่3ก็ลงเสร็จแล้วครับเตรียมออกแล้วครับ ไปรับแบ็คฮอต่ออีก เที่ยวหนึ่ง มื้อนี้ได้ เรียนเที่ยวหนึ่งได้2เที่ยวครับ ได้กำไร ไปครับแล่นยาวๆเลย ไปรับแบ็คฮอกลับก็พูดครับ เลาะๆไอ้สะพานนวลชวีนั่นนะครับ มองรับแบ็คฮอ
มันได้เข้าบูเนี่ย
ให้เขา เอาละครับ ถึงสาขาที่มารับของแล้วครับ ครับนี่ก็ฮอดแล้วเดี๋ยวไปติดต่อเอกสาร ครับตอนนี้ก็ รับ ของไอ้กลับแล้วครับ กำลังกลับเข้าบริษัทนะ ตอนนี้ก็อยู่ หน้าอันมหาลัยครับ จากนั้นก็ถึงแยกธรรมศาสตร์ครับ ครับตอนนี้ก็จบงานแล้วครับ ส่งรถส่งเอกสารเรียบร้อยครับตอนนี้ก็กลับห้องครับ เดี๋ยวก็จะได้ไปซื้อ เนื้อกินครับ คือสิบ่ได้หุงข้าวเลยครับที่ซื้อเอาครับตอนมื้อนี้ ไปพักผ่อนครับมื้ออื่นก็สิได้ไปฉีดวัคซีนครับให้พักผ่อนหลายๆครับ เครื่องดื่มมีหยังก็บ่ให้กินครับ สำหรับท่านใดเบิ่งคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้นะครับ จังพ้อกัน คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ